ດຽວນີ້ເມື່ອຍ.
ກິນໂລດເນາະ ເມຍໄປຫາຟືນມາໃຫ້ເດ້.
ເບິ່ງອ້າຍເກິ່ງເຮັດກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ້າງນະແມ່ບັດນີ້.
ອ່ອນ ຄ້າງແລ້ວມັນເປື່ອຍແລ້ວຫວາ.
ຢ່າມັນເປື່ອຍບໍ່? ຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນນະ.
ບັກພິກ ໂຕບັກເຜັດໆ.
ສົງໄສເກິ່ງຫິວເຂົ້າແລ້ວບາດນີ້.
ຫິວເຂົ້າແລ້ວໄດ໋.
ຫານ້ອງໄວ້ ຫາໜ້າມັນ.
ຕິດມາ.
ຫາຟືນມາໃຫ້ຜົວທາງນ້ອງລອຍ.
ໄດ້ບາດ ປ່ຽນໝໍ້.
ປ່ຽນໝໍ້.
ເມຍບໍ່ກິນແລ້ວປ່ຽນໝໍ້.
ແມ່ນ ປ່ຽນໝໍ້ໄດ້ບັດນີ້ນະ. ປາອັນນີ້ແຫຼະ.
ເມຍບໍ່ກິນແລ້ວປ່ຽນໝໍ້.
ປ່ຽນໝໍ້ບັດນີ້.
ໄດ້ອັນແນວລ້າງຖ້ວຍນະ.
ພໍດີ ລາວ ປົກກະຕິລາວເອົາແນວລ້າງຖ້ວຍ ບັດນີ້ເອົາມືບາດນີ້ <laughs> ປ່ຽນມຸມ. ເມຍບໍ່ກິນແລ້ວຊິກິນຕົວໃຫຍ່ລະວະ.
ເມຍບໍ່ກິນແລ້ວກິນຕົວນີ້.
ໂອ້ ຖ້າເມຍກິນແລ້ວກິນຕົວນ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ປ້າໂທ້ ອ້າຍບຸນເກິ່ງ ບັດເມຍກິນເມຍ <laughs> ບັດຕົວໃຫຍ່ເຈົ້າກໍກິນເອງຕິ. <laughs> ໂອ້ ເມຍລາວກິນບໍ່ໄດ້ ມັນປາຫາງແດງຕົວໃຫຍ່ນະ.
ເອົາໄຟກໍໄດ້ນະ ປາກ ປາກ.
ຕົ້ມທັງຂີ້ເລີຍຕິ?
ບໍ່ ເສຍແລ້ວ.
ເປັນມິ່ງແນ່ໜາ ມິ່ງເລີຍໄດ້ນາງລອຍ ເຈົ້າໃຊ້ພະລັງຫຼາຍເດ້.
ຢ່າໄປໃຊ້ພະລັງຫຼາຍໄດ໋.
ໃຊ້ພະລັງພາຍໃນ.
ເຈົ້າອັນນັ້ນເອືອບ ບໍ່ກະ ອັນເຮັດອັນນ່າ ເຮັດແຫ້ງໄວ້ ຍັບ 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 ໃຫ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ຍັບ.
ຍັບວ່າຊັ້ນ.
ຢ້ານເມຍໝົດພະລັງບໍ່?
ແມ່ນ.
ເມຍເມື່ອຍ.
ຢ້ານເມຍເມື່ອຍ.
ກິນໂລດເນາະ ເມຍໄປຫາຟືນມາໃຫ້ເດ້.
ເບິ່ງອ້າຍເກິ່ງເຮັດກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ້າງນະແມ່ບັດນີ້.
ອ່ອນ ຄ້າງແລ້ວມັນເປື່ອຍແລ້ວຫວາ.
ຢ່າມັນເປື່ອຍບໍ່? ຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນນະ.
ບັກພິກ
ບັກພິກ ໂຕບັກເຜັດໆ.
ເອົານ້ຳກິນກ່ອນ ເອົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ.
ສົງໄສເກິ່ງຫິວເຂົ້າແລ້ວບາດນີ້.
ຫິວເຂົ້າແລ້ວໄດ໋.
ຫານ້ອງໄວ້ ຫາໜ້າມັນ ຂອບອົກຂອບໃຈເພິ່ນເລີຍ ເປັນຄົນຝາກເສື້ອຜ້າກາແຟມາໃຫ້ເລັກນ້ອຍ.
ເບິ່ງອ້າຍເກິ່ງ
ນ້ຳຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ກໍດີ ກໍເປັນນີ້ບໍ່ ເອົາໄດ້ບໍ່?
ເປັນ ເປັນແລ້ວ.
ເອົາ ເວົ້າຕາມບ່າວລາວ ຂອບອົກຂອບໃຈເດີເອື້ອຍເອີຍ.
อยู่ดีมีแห้งเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง
อายุมันขวัญยืนว่าสิแล้วก็แล้ว เอ้ยเราก็บ่เป็น
แล้วจะมาสอนเมียจะไหน
เจ้าบ่ได้สอนบ่
น่าเจ้าสอนเมียเด้อ
ไว้เกิ่ง
สอน
สอนให้เราเว้าเด้อ
โดย
สอนให้เราเว้าให้เราว่า
ให้มันเก่งกา
แม่น จะได้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ
แกงปลา ใส่ยังไงจะแกงดีใส่เบิดแล้วเนาะ
เอาส้มเลยเด้อ ไปเอาส้มเลย โอ้คือว่าเสียงป๊อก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 ได้ยินทางหมอทางเอาเลย
บ่ค่ะ
เราจะมันเปื่อยแล้ววะ
ตำแล้วก็ยังบ่ฮ้อน
มันเกินสุดยอดเลยดิพี่น้อง เห็ดกินก็เป็น ตำแจ่วก็เป็น ใส่เกลืออีกแล้ว
มากินกับมันบ่
หากินกับมันใส่แต่เกลือแทบบ่เค็มบ่ไอ้เกิง
สั่นหัวคอน
กินหลายๆเขาจะว่าเกลือนะ
สิเบิดแล้วบ่เกลือนะ
สิเมิดแล้ว
ยัง
ยังจะโถงเกลือนะ
ยังทงละครึ่ง
กินเกลือหลายว่าเป็นโรคไตตามหาว่า เอฟซี
บ่ให้กินหลายเพิ่นว่าสิ
ใช้สิไปนัวทำเบิ่งแล้วใส่กัน
เป็นนัวเราใส่บ่ได้หลายใดหน่อยนึง
ใส่เอกเป็นนัวนะโอ้ย
โอ้ย
อันเกลือนี่เรายุบใส่
อย่าใส่สักว่าใส่สำนันแล้วบ่ต้องใส่ได้ เนี่ยนับเม็ดใส่
ไอ้เกิ่งกินเป็นนัวขึ้นหน่อยแบบนี้มันก็บ่หมดจักเทื่อแล้วเนาะ
เรากินเป็นนัวน่ะหน่อยนึงแต่ว่าเกลือนี่เราหนักเกลือแสดงว่าเจ้ากินเค็มบ่อีก
โดย กิน
เห็นเราใส่เกลือแล้วจะชิมแล้วว่า จ้างเราใส่อีกแล้ว เป็นนัวแล้วพุเดียวแล้วพอแล้ว
ใส่นัวนี่ใส่น้อยเดียว มันสิได้กินอยู่บ่
โอ้ยปิงหนวลกินปิงหนวลแห้งมันเป็นกระดูกผอยกระดูกมัน
กระดูกพลอย
แม่น
แล้วหูดี
กินเป็นนัวแล้วเป็นกระดูกพลอย
เกลือเนี่ยบ่ย่านเนาะ
เกลือเนี่ยเขากินแต่ปูแต่หญ้าแต่ปลาสังกะสีเขากิน
ปัง เถอะ
ตะกี้มันบ่มีปิงนัว
ที่บ่มีเป็นนัวเนาะ
ตะกี้บ่มีปิงนัวเดี๋ยวนี้ผัดมีนไปปิงนัว กิน
ตลอด เละไหมทุก
อ่ะเขามองเก้าหั่นแหละ
มันเก้า
แม่น
เรา
จะดุดไม่ใช่กระดุดมองเก้าหั่นแหละ
ยังว่าเห็นบ่
อยากไปเบิ่งอยู่บ่
ไปบ่ไปเบิ่งรถ
ไปบอกไปเบิ่งมันใจสิ
อุ้มลูกไปนำ
อมลูกไปน้ำไป
ลูกเราเอาไปที่เพื่อนนั่นแหละ
ไว้นำเขาได้
ใช้หิว
เอาเราก็ต้องพารถไปตัว
เอ้า ผัวก็ต้องไปเบิ่งนำ
ทั้งเบิ่งว่า
ฝากไว้นำอะไรก็ได้แล้วว่า
ฝนเกินฟ้าบ่ลงฝนบ่ตก
บ่
ไป
ไป
บ่ไปดอกอย่าตกฝนตก
กินข้าวก่อน
เนี่ยฟ้าลมฝนตก
อยู่เฮือนนี่แหละบ่ต้องไป
ตั้งเบิ่งสถานการณ์ก่อน
ก็อยากไปอีก
จะน้อย มีคนขโมยมัน ข้าวสอกข้าวสารแล้วแล้วนะ
เราเป็นห่วงสารแล้ว
มีขโมยบ่แถวนี้
กลางเว้นก็สิขโมยบ่เนี่ย
ว่าบ่เป็น เฮาเว้าเพื่อไว้
ย่านเนาะ
ดังไฟ ดังพื้นนี่มันหอมพี่น้อง หอมหยังหอมหอมควันไฟ
หอมพื้นมา
มันแซ่บ
หอมพื้นหอมควันไฟ
ในป่าเพิ่นก็ได้พี่น้องเลย
บ่แม่นว่าของกินหอมดอก
มีแต่เขาเอิ้นปลาอย่างอันนี้นะปลาตัวน้อยๆ
อันนี้นะ ปลายังเขาว่าปลาลังเกาะบ่
ปลาลังเกาะ
แม่น
อ๋อ
มันเอาเอิ้นปลาขมุนนะบ่
แม่นปลาขมอนกับปลาขมอนปลาลังเกาะปลาลังเกาะ
แม่นบ่
มื้อหน้าแล้วเจ้าจะมาเด้อ ตัวน้อยๆนี่ปล่อยเอาตัวใหญ่มาก
ใจ
เนาะ ได้ตัวน้อยแล้วปล่อยมันให้มันใหญ่ก่อนเอาเดี๋ยวเจ้าใหญ่เขาจังสิมาเอา ปล่อยไปก่อนหาอยู่หากิน
เรียกว่าตัวใหญ่หันป้อยตัวน้อยเอา
นี่เจอ
ไปเอาส้มไป
ปลาขอสิได้ใช่บ่นี่
ไอ้เมียไปเอาสมอยู่ไสนี่
นะ นี่ส้มขาม
เอาใส่ต้นขามมาใส่
อันนี้สุดขามค่ะ
เออ
ขามหน่อย
เงินเท่านะพอ
อยู่ในร้านชายช่อง
ไปเองผมก็ไปเอง
แต่มันเยิงอยู่ยังทิ่มลงเอาขึ้นแล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อหอดมันขนาด
ปลาเปื่อยมาแล้ว
ได้ ญาติปลาเปื่อย
อย่าคลอนไอ้คลอนมันเปื่อยเลย
ขลนขลนลึก
กระล้นเปื่อยแล้วแหละ
เปิ้ขามใบขามกับยำล้าง
คนล่างอะไรเนาะ
บ่ต้องละ
มันอยู่สูงเลย
หอดยามมันแล้ว
ชีเมืองดูบัดนี้
มันหอดยามมันแล้วบ่ต้อง
มันสิบ่มีโปรตีนเนาะ
ใช้ช้ำ
เลย
ล่างสะอาดลายบ่มีโปรตีนได้นี่
หิวเลยเราอะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ไอ้เกิงใช้ช้ำนั่น เกลือกับเป็นนัวเป็นนัวกับช้ำเอาไม่ได้ใส่
ซีมมีการซีมอีกได้
ปลาแดกบ่ได้ใส่บ่
บ่
อุ้ยแซ่บ
จาง
เป็นยังไงไอ้เกิงเอาอีกแล้ว
จางอยู่แล้วแต่มันต้องซิมหลายเทื่อดอก
ไม่เชื่อ
เสือบ่โลก
เค็มเค็มเค็ม
เค็ม
เค็มก็เรียกว่าจาง
เค็มถือว่าใช้ได้แล้วขนาดเค็ม ผ่านแล้ว ปรุง
บอกแล้ว
กินแล้ว
นะกินให้ FC เบิ่งดู
มันนี่เมียบ่กินนำ
เทใส่ถ้วยใส่หมวกมาแล้วมากินเจียว เรากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ บ่มีข้าวแจ่วบ่นี่
บ่
อันนี้กินง่ายอยู่ง่าย เฮานี่กินยากเด้หนึ่งต้องมีแจ่วเด้ คันเฮานี่แบบนี้นะซ้ำว่าต้มเมาปลาเนี่ย
เทบัดเดียวแล้วแหละกันเมียจะบ่กิน
ปลาแม่ไข่บ่น่ะ
ปลาไข่
บ่
โอ้ยมันจะเผ็ดอยู่
อืม
เราก็ใส่บักพริกหลาย
โอ้ยฮ้อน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  จับผู้จับผู้
ปลาไม่ไข่
นางบุญเพ็งมากินข้าวนำพ่อนำแม่
มามามาเดี๋ยวหม่อมจะรอเธอก่อน ตีปรุงจื้อ อ๋อก็เลยไว้ติดกันเลยก่อน จะเล็กติด
เนี่ยน่ะบ่กินแบบนี้นะ กินบ่ได้ดอกย่านพิษ
กินแต่ของแตงอย่างเดียวเมีย
ปลานางแดงมันกินบ่ได้
อ่ะจ้ะ กินข้าวมา
จะโดย เออ FC กินแน่
เด้อ FC กินเด้อ กินข้าวนำกันนำเด้อ
อ๋อ เออ FC จะโดยแล้ววะ จะโดยแกงปลา <laughs> ปลานี่เขาเอิ้นเนี่ยนะ
อากา
นังนี้ได้แม่น้องบุญเพ็ง
กินได้ไหมนาง
ง่ายนางนี่ดิ
ใช้บ่วงได้บ่ให้ลูกนะบ่บ่วง นี่นางตักคอ
กินเผ็ดเนาะกินเผ็ดคือกันเลยนาง
กินเผ็ดกินเค็มคือกัน
เราควรจะทอดอย่างมอนี่
แม่นบ่ ใช่บ่
แซ่บบ่น้องบุญเพ็ง
อ๋อเหรอเออยังไงก่อน โอ้ปวดหัวเด้อ
เปิดปลาลุงกินข้าวด้วยหานางบุญเพ็ง
โกโด
กินข้าวนำกันเด้อปลาลุง
ว่าได้ไหม
โกโด
บ่เป็น
เมื่อได้สิเป็น
ว่าบ่เป็นคือเว้าได้ซะเนอะบ่เป็นนี่ได้
แซ่บบ่น้องบุญเพ็ง หรือเค็ม
เรากินง่าย
เบิ่งแล้วกินเนี่ยเป็นตาแซ่บเลย
บ่ให้เรามีชิ้นมีหนังที่
ก็ยังจะสิไปกินนั่น ลาบก้อยซอยแจ่แห่งสิกว่านี้เนาะ กินนอนเพียแห่งสิกว่านี้ว่า
แซ่บ
กินสิกินไข่หั่นนะ คือว่าเห็ดปวกออกบ่ได้ไปหาบ่
บ่ เขาเอามามื้อเช้านี่รู้
เจ้าไปหาได้อยู่บ่
บ่ได้ดอก
บ่ได้ซับ โอ้
กระดูกมันก็บ่เหลือแล้ววะ
เป็นยังอะตี้
เขาหาเป็นเขาบ่เป็น
ບັດຫາປາບໍ່ເປັນເນາະ.
ໂດຍ ໄປຫາເຄາະເບິ່ງ.
ໄປເຄາະເບິ່ງ.
ເຄາະຮູ້ແລ້ວເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດມັນຈັ່ງຮູ້ວ່າມັນມີເຫັດ.
ແລ້ວກໍມືລູບເບິ່ງ.
ໂອ້
ອໍ
ວິທີການຫາເຫັດເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດໂລບັດມີໜາມນະຮະ ບັດໂຊຈຸກ.
ເອີ ໂອ້ຍ.
ກິນແຕ່ໝາກແຕງ ນາງລອຍ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ເຊົ້າ?
ປາ ປາແຕ່ເມື່ອວານນີ້ເດ້.
ເຂົ້າທ່ຽງກິນແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່ຢາກ.
ລາວກິນຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າຈີ່.
ກິນເຂົ້າຈີ່ຈັກກ້ອນ.
ກິນເຂົ້າຈີ່ແລ້ວບໍ່ຢາກເຂົ້າ.
ລາວໄວ້ໃຫ້ຜົວລາວກິນ.
ເຂົ້າຈີ່ອັນເຈົ້າຊື້ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່? ປາເທີ ເຈົ້າບໍ່ຊື້ຫຼາຍເທີ ໝົດ 50,000 ເລີຍ.
ບໍ່ມີລົດຕະຫຼາດບໍ່?
ແມ່ນ ລົດຕະຫຼາດນ້ອຍ.
ລາວມັກເຂົ້າຈີ່.
ນ້ອຍໝົດຂຶ້ນໄດ້ຫາໄວ້ນະ ເລິກມາໄດ້ຫາໝົດ ເລິກໄຕນະ.
ຈ້າງແລ້ວກໍ
ລະວັງກ້າງມັນເດີນາງບຸນເພັງ ປານີ້.
ໄກ່ອັນນີ້
ໄກ່ກຳພ້າກໍຈັກຕົວດຽວ.
ເມື່ອຈະແມ່ນຈະອາກາຕອນເຊົ້າ ມະນາວບໍ່ ບໍ່ເຮັດ ປີ້ງໄວ້. ເອົາມາກິນມື້ອື່ນ ປາຄາຫັ້ນ ຕາກແຫ້ງໄວ້.
ຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ໂລດເປັນໃດ?
ເອົາໄປກິນດົນ.
ເອົາໄວ້ກິນດົນ.
ກິນຕົວໜ້ອຍກ່ອນເນາະ. ມັນເນົ່າໄວເດ້ປາຕົວນີ້ເນາະ. ແນບໃຫ້ແນບໜ້າແລ້ວເນາະ ຄຶກສະບາຍ.
ເພື່ອນນາຍບຸນເກິ່ງກໍຈັກຂີ່ລົດ.
ຂີ່ກະດັກກະດໍໃສ່ ຢ້ານບໍ່ທັນ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ.
ໝ່ອງນັ້ນເຄີຍພະລາດເດ້.
ຮະ?
ໝ່ອງນັ້ນເຄີຍປິ່ນ.
ລົດຈັກນີ້ບໍ່?
ລົດຈັກລົດໃຫຍ່ນີ້ແຫຼ້ວ.
ເອົ້າ ເຂົາແລ່ນໄວຊະບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ໄວ ຫັ້ນຮອດມັນຈະປິ່ນແຫຼະ.
ມັນເຄີຍບໍ່? ມັນເຄີຍເອົາຄົນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍເອົາຄົນ ແລ້ວເຄີຍຕັ້ງເຄີຍມັນເປັນ.
ອໍ ໃນໂຄກນະບໍ່?
ນີ້ນະ ມັນບ່ອນຮ້ານນີ້.
ໜ້າຮ້ານນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໝື່ນ.
ຈັກໝື່ນ ຈັກໝື່ນ. ລົດໂດຍກູຕອນນັ້ນພາດລົງເຈົ້າຂອງ.
ອໍ ອ້າຍບຸນເກິ່ງ.
ເຈົ້າຂັບໄວມັ້ງ ມັນເຂົ້າໂຄ້ງ ມັນອາດຈະຂັບໄວ.
ແມ່ນ.
ເບຣກແຮງແນ່ນີ້.
ກະດູກກໍບໍ່ເຫຼືອແລ້ວອ້າຍ.
ເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ນີ້?
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າເຊົ້າ
ມື້ເຊົ້ານີ້ປັ້ນແລ້ວບໍ່?
ປັ້ນແລ້ວ.
ໝໍເມຍຄືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ ເພາະວ່າເຂົ້າທ່ຽງນີ້ບໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ. ໂອ້
ຖາມໂລດ ຖາມນຳໂດຍເບິດ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ກິນບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍນະ.
ບ່າວລາວເລີຍວ່າບໍ່ແມ່ນໜັກປາບໍ່ ວ່າປານີ້ຍັງບໍ່ມາຢູ່ ຫຼືວ່າເປັນລົມເປັນແລ້ງ ວ່າຫິວເຂົ້າບໍ່ວະ.
ບໍ່ ຂອງໄປໄກອີ່ຫຼີ. ໄກຊິຮອດສີ່ພຸ້ນ.
ເຊຫຍັງຫັ້ນນະ? ເຊຈຳພອນພຸ້ນຕິ?
ເຊຊຸມຊອຍ.
ເຊຊຸມຊອຍ.
ເຊຊຳຊອຍ.
ເອົ້າ ຮອດພີ້ເດ້.
ອໍ ຮອດເຊຊຸມຊອຍ. ກໍເຊຊຸມພອນ ເຊຊຳຊອຍ.
ເຊຊຳຊອຍຊິນ້ອຍກວ່າຈຳພອນນະຫວາ?
ໂດຍ.
ເຂົາແລ້ວເບິດແລ້ວບໍ່ ດຳໄຮ່ດຳນາທາງນັ້ນ?
ທາງໃດ?
ທາງຈະໄປຫານະ.
ແລ້ວແລ້ວ.
ອັນນີ້ຄືໄປຕຶກປານ້ຳຫ້ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳຫ້ວຍບ່ອນມັນເປັນວັງຫັ້ນນະ. ຕຶກຫາວຕຶກງົມ ງົມເອົາບໍ່ສ່ວນມາກ?
ງົມເອົາ.
ຫາວບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ມັນກິນແລ້ວມັນຢູ່ໃນຫີນ.
ແບບວ່າໄປຕຶກໃນພະລານຫີນ. ລາວກ້າໄປຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າລົງ.
ກິນໃຜກິນມັນເນາະ ເຄີຍໄປ.
ຈັກເທື່ອນີ້ຊ່າງນ້ຳທີ່ຊ່ຳນີ້.
ບໍ່ເລິກສ່ຳນັ້ນບໍ່ນະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້.
ພຽງຫົວເຂົ່າ.
ໂດຍ.
ສະເພາະລາວຍັງໄປ ກ້າໄປຜູ້ດຽວ ຄິດວ່ານ້ຳຖ້ວມຫົວຖ້ວມຫາງໄປ.
ບໍ່ດອກ.
ຫຼືວ່າມັນແລ້ວແຕ່ເປັນບາງບ່ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ຕູ້ກໍພໍກິນໝົດໝໍ້ໜຶ່ງ.
ເບິດໝໍ້ໜຶ່ງ ຄາບໜຶ່ງ. ອີ່ມຢູ່ບໍ່ອີນາງ?
ບໍ່ແພ້ພໍ່ກໍຈັກ.
ໃຊ່
ເດ້ ພໍ່ຕັກມາໃຫ້ ພໍ່ໄດ້ສະອີ່ມຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ?
ອີ່ມແລ້ວ.
ເຮັດກິນກໍເຮັດກິນເທື່ອດຽວ ຄາບລະເທື່ອ ຫຼືວ່າເຮັດເຜື່ອໄວ້ໂລດ ມັນຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້.
ຈັກໜ້ອຍມັນບູດ.
ເຮັດຫຼາຍລະຍະມັນບູດ.
ເຮັດກິນເທື່ອໜຶ່ງກໍພໍລາວວ່າ.
ແມ່ຈ້າເຫລອ? ພໍບໍ່?
ຜູ້ເມຍນະ ກິນເຂົ້າຈີ່ແລ້ວບໍ່ຢາກເນາະ.
ອີ່ມແລ້ວ ກິນເຂົ້າຈີ່.
ກິນເຂົ້າກ່ອນຊະເນາະ.
ກິນເຂົ້າຈີ່ແລ້ວເນາະ. ບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ມື້ນີ້ມີຂ່າວດີຊິມາບອກມາກ່າວມາແຈ້ງ ມີຂ່າວດີອີກແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ເກິ່ງລາວວ່າຂ່າວດີຫຍັງເດ້ລາວ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່ບຸນເກິ່ງ ມີຂ່າວດີ?
ດີໃຈ.
ຈັກບໍ່ໄດ້ມາຫາເຈົ້າຈັກມື້ເລີຍ.
ໄປ
ຂ້ອຍນີ້
ມື້ດຽວ.
ມື້ດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ດຽວວ່າຈຳບໍ່ໄດ້.
ຈຳບໍ່ໄດ້.
ຖາມນ້ອງຫຼອຍດູນະ ນ້ອງຫຼອຍຈັກມື້ນະ?
ຈັກມື້ແລ້ວບ່າວລາວບໍ່ໄດ້ມາ? ມື້ດຽວບໍ່?
ລາວໄດ້ຍິນຜົວລາວເວົ້າເດີ ກໍບໍ່ໄດ້.
ໄດ້ໄກ່ຊິກິນປາເຈົ້າເລີຍ.
ແຄ່
ເອົາ ກໍແບບໄປຕະລະອາການເອົາ
ໄກ່ລາວເອງ.
ຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາໂທ້ ອ້າຍເກິ່ງ ຫຼໍ່ຈົນໝົດເລີຍ.
ມັນແຊບ.
ເຮັດເອງແຊບເອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບນີ້ບໍ່ກິນປະຈຳກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເມຍບໍ່ເຮັດ
ແບບນີ້ແຫຼະ ກິນກັນ ກິນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ໝົດແລ້ວບໍ່ເຂົ້າກິນ?
ເອົ້າ.
ຍັງອີກ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຈັກມື້ແລ້ວບໍ່ຈ່ອຍບໍ່ໄດ້ມານີ້?
ມື້ດຽວ.
ມື້ດຽວ. ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນຊ່ອງແລ້ວບໍ່ຈັກນະ ຈະວ່າບໍ່ຈັກແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະນ້ອງລອຍ ເຫັນນາຍມາດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ດີໃຈເນາະ.
ດີໃຈ.
ເຫັນນ້ອງລອຍມາແຕ່ຫາເຫັດບໍ່ມື້ວານ? ເຫັນຄືວ່າໄປຫາເຫັດ.
ຫາເຫັດບໍ່ໄດ້.
ອໍ
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັດຊ້ຳ. ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີຂ່າວດີອີກແລ້ວ ນ້ອງລອຍກໍດີໃຈນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ທາງບ່າວຈ່ອຍຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນ. ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີນ້ອງລອຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີອ້າຍເກິ່ງ.
ສະບາຍດີ.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າ FC ທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງເພີ່ມເຕີມກໍຊ່ອຍມາໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງຄອບຄົວອ້າຍເກິ່ງ ແລ້ວກໍນ້ອງລອຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເຮືອນເພິ່ນກໍເຊແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ດຳເນີນການເຮັດໄຖດິນໃຫ້ເພິ່ນໃນມື້ນີ້ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ກໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາດູມາຊົມເນາະ ຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel.